ต่อไปนี้จะเป็นวิธี การสาธิตวิธีกิน
บาโกเต
สาธิตให้ดูหน่อย
นี่เขาเรียกว่าบาโกเตแต่ไอเนี้ยจะโดนเตะ มันมาแย่งกิน
อันดับแรกเราต้อง เอาตะเกียบคีบนะคะ แล้วเราก็เข้าปาก
ที่ แต่เนื้อ
แล้วเราก็ มองด้วยความชื่นชมแล้วเราก็เข้าปาก
ฟินมาก
ฟินนะคะเธอดูหน้าเธอฟิน
เข้าห้องน้ำนะห้องน้ำว่างอยู่
อันนี้ความรู้สึกเป็นอย่างไร มันรู้สึกเป็นอย่างไร จะบอกได้หรือเปล่า
จ้ะ
อะไรวะ จะพูดอะไรลืมเลยอ่ะอันนี้ เขาเรียก บาโกเตบาโกเตภาษาคนไทยแปลว่าอะไรไม่รู้ ไม่รู้แต่พูดเราก็สั่งมันเป็น
ต้มซุปกระดูก
ต้ม
อร่อยกว่าแยกกินค่ะ
มันเป็นแบบ ตุ๋นยาจีนต้มซุปกระดูกอะ
หมดแล้วพูดกินหมดแล้ว
ต้มซุปกระดูกหมูมีเห็ดด้วย
ต้มซุปกระดูก มีกระดูกหมูกระดูกหมูอ่อนกระดูกอ่อนหมู
เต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 
มีเห็ด
ไม่บวก
มีเห็ดอายะอย่างไม่รู้
หมดแต่เดี๋ยวหนูกินหมดก่อนอ่ะ
เห็ด เห็ด เห็ดอาบากุจิ
เห็ดอาบากุจิ
ใช่หรือเปล่าไม่รู้
อ้าว จริงปะเนี่ย
มั่วที่
มัวแต่เสนออาหารแย่งกิน จบ
โดนประมาณ
จบ หมดแล้ว
หมดแล้ว
นอกจากปลาโกเตก็จะมี อันนี้อะไรอ่ะหอยจ้อเหรอ
หอยจ้อ
ปะเปี๊ยะ
ปอเปี๊ยะ
เนี่ย
ร้านเขามาให้มาแค่ชิ้นเดียว
เข้าปากคนอื่นหมด
อ๋อมันหมดแล้ว
แล้วก็
อันนี้ปลาโกเตทอด
กระดูกหมู อะไรก็ไม่รู้เรียกไม่ถูก
กระดูก
เดี๋ยวอันนี้เอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเรามาต่อ
อร่อยไหมคะน้องๆ
อร่อยข้าวต้มปลา
นี่อร่อยไหมคะ ที่นี้มัวแต่แชทหาสาวอ่ะ
ดูหน่อย
อะไรอ่ะ อ๋อ
ก็ฟินมาก
อร่อย อร่อยเจ๋มาก
เรียนกัน
ขอกินมั่งแล้วกันนะ
อร่อยไม่อร่อยนะคะปีอะค่ะ
ผมเข้าปาก
ปีนี้มันสดผมมาแล้ว